หลายๆคนเนี่ยคงมีความภูมิใจกับตัวละครของตัวเองนะครับ ที่มันเก่งขึ้นทีละนิดทีละนิด จนไปถึงจุดจุดหนึ่งที่ไม่ว่าจะเป็น guild war เก็บเลเวลหรือฟาร์ม อย่างการฟาร์มเนี่ยที่ใช้ SP น้อยลงสามารถให้เราใช้ skill ได้ตลอด เร่งรอบเก็บของได้มากขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ของผมเนี่ยกลับคิดว่า กูมาถึงจุดจุดนี้ได้ยังไง สวัสดีครับ ก็อยู่กับช่อง MargaritA Channel นะครับ วันนี้จะมารีวิว Sage สายวอนะครับว่า บิวของหรือว่า stat อะไรยังไงประมาณไหนนะครับ บอกกันนะว่าอันนี้เป็นแค่ไกด์นะครับ คือจริงๆผมก็ไม่ได้เล่น อาชีพนี้เป็น main อะผมก็ไม่รู้เท่าไหร่นะครับ ก็จะมาไกด์เท่าที่ไกด์ได้แล้วกัน ว่าไอ Sage สายวอเนี่ย มันทำของทำ stat ยังไงนะครับ มาเริ่มกันที่ไอเทมสวมใส่นะครับ ไอเทมสวมใส่ผมจะใส่เป็นอิกดาซิลเฮอร์ลาดคาวนะครับ อ่านถูกปะเนี่ยใช่ โอเค stat นะครับ all status บวก5 HP 100 SP 50 ถ้าตีบวก 7 จะลดไล่ VCT 5% นะครับ บวก 8 ไม่อ่านไม่ถึง option ที่ผมได้มาคืออันนี้ยังทำไม่เสร็จนะ ได้เลือด 422 นะครับ ฟรี 6 แล้วก็ออฟเสีย ก็คือไม่มีนะครับ ก็เลยใช้อันนี้ไปก่อน ไวเบผมมีเท่านี้ ผมก็เลยทำได้แค่นี้แหละครับ สำหรับ การ์ดใส่มาดุกนะครับ กันใบ หูผมใช้เป็น หูกันตาบอด ใส่ไนแมร์ กันหลับ ก็คือตอนนี้ผมก็กันอยู่ 3 สถานะนะครับ จะติดหลักๆก็เดินกับจาออสนะครับ ใช่ปะวะ ประมาณนั้นแหละครับ แล้วก็เสื้อนะครับ ก็จะเป็นเสื้อมอส ยังไม่มีงบทำนะครับ ก็เป็นอันเดิมเลย อันเดิมกับที่วิสัทผมใช้เลย เลือด 281 กัน player 1% แล้วก็ออฟเลือด 200 dex 3 การมาน้ำนะครับ แล้วก็โล่ใหม่นะครับ ได้ออฟอ่านก่อน ต้านทานการโจมตีระยะไกล 5% ต้านทานการโจมตีเวทมนต์ 5% หากอัปเกรดบวก 6 ขึ้นไป ก็จะเป็นอย่างละ 7% นะครับ MDef 5 ผมว่าอันนี้ดีนะ แต่ว่าออฟเนี่ยมันได้ MDef -2 นะครับ ก็อยากจะไปแก้ เดี๋ยวรอสะสมไวเบให้ได้เยอะๆก่อน แล้วก็รองเท้า จะเป็นเอาฟิกนะครับ เอา VCT นะครับ 3% ประมาณนั้น คิผมไม่เอา ผมไม่ได้นับอยู่แล้ว แล้วก็ออฟเป็นเลือด 306 ออฟเสียไม่มี แต่ก็ไม่มีอะไรดีเหมือนกัน <laughs> แล้วก็มาที่ดูโอนะครับ เซต ซันต้าโบลิ่ง อัตรา drop ขึ้น 5% แต่ว่าที่ผมจะเอาเนี่ยคือเอา VCT 5% นะครับ ถ้าใส่คู่กับปีกขาวบวก7นะ แล้วก็ปีกขาวบวก7ผมใช้เป็น spell 3นะครับ เอา VCT อีก8 VCT อีก 8%แล้วก็ออฟเดิมเลยใส่กัดน็อกนะครับ คือหลักๆอ่ะ ผมไม่ได้เอาถึกเอาอะไรมากหรอกมันเปลืองตังค์ ผมก็เลยเอามันเน้นที่ VCT เท่าที่จะทำได้ดีกว่า แล้วก็แหวนนะครับ แหวนลัตตี้ประดับข้างซ้าย ประดับข้างซ้ายไม่เป็นไร อะไร ระยะเวลาแปรผัน VCT -1%นะครับ ออฟก็เป็นเลือด INT 2 Strength 4 การ์ด Alligator กัน ระยะไกล กันระยะไกลกี่เปอร์ หายไปไหนวะ เออ5เปอร์อยู่ข้างบนนี่หว่า ทุย แล้วก็ Robot Ring นะครับ ก็จะเป็นเลือด 200 Def 9 Def 9 นะครับ การ์ดมุด ก็เอาไว้ใส่สลับ 2 มุดนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็โหผมไม่อยากเปิดหน้านี้เลยแม่งแดงทุกชิ้นเลยShadow ผมใส่เป็น Dex บวก4นะครับ เสื้อโล่ก็เป็น Vit บวก4รองเท้าก็เป็น Vit บวก4แล้วก็ใส่เซต magical นะครับ อันนี้ผมขอไม่พูดถึงแล้วกัน คืออยากจะเปลี่ยนแหละ แต่งบมันไม่มีนะครับสำหรับคอร์สนะครับ คอร์สผมออฟเป็น Vit 7นะครับ ก็ใส่เซต Change Vit นะครับ แล้วก็ส่วนบนเป็นออฟ Vit ธรรมดา ทั้งหมดทั้งมวล ปีกผมน่าจะแพงที่สุดในตัวแล้วครับ ใครยังไม่ได้ดูคลิปไปดูกันได้ ออฟไปกี่เม็ด บอกเลยว่าจุก ไอ้กบเวน หลักๆก็ประมาณนี้มั้งอ้อ stat นะครับ ผมอัพเป็น Dex 99 นะ รอ Tem Dex มานะครับ เอาจริงๆ ถ้า Tem Dex เข้ามันน่าจะมี re status แหละ แต่ผมอยากได้ไล่ลดไล่ให้มันเยอะที่สุดนะครับ แล้วก็ Vit 80 เอาจริงๆ เนี่ย Vit ทำ Vit รวม100ก็จบแล้วนะครับ แต่ว่าของผมมันไม่มีของถึกเลย ก็เลยอยากเอา boost stat ตรงนี้สักหน่อยนะครับ INT 55 เอามาเพิ่ม MDef เอามาเพิ่มลดไล่นิดนึง นิดนิดจริงๆอะ่ะ แล้วก็ stat ที่เหลือก็เอาไปลง AGI นะครับอ้ออาวุธผมเอาเป็น อันเก่ามานะครับลอตอินจริงๆ ผมอยากได้ลอตเด็กนะครับ แต่ยังไม่ได้ทำออฟก็ประมาณนี้เลย เอาคือเอามาใส่เฉยๆอะ่ะ แล้วก็คาถานะครับ เอามาบักโว ก็ไม่มีอะไรอันเก่าเหมือนกัน หลักๆก็ประมาณนี้ครบหมดแล้ว เหลือ skill ผมอัพเป็น safety 10 นะครับ อัพซ้าย1อัพ Firebolt 1เอามา ทางผ่านเป็น Volcano นะครับ Lightning Cobalt อันนี้คือตรงเนี้ยอัพได้ตามใจเลย แล้วก็หลักๆก็จะใช้ Stone Curse นะครับกับ Safety แล้วก็ไซส์เป็นหลักนะครับ ส่วน skill คลาสเซกนะครับ ก็จะเป็น Land Projector อธิบาย Land Projector ก็คือเลเวล 5 นะครับ อยู่ที่ 11 ช่องคูณ 11 ช่องนะครับ skill นี้ทำอะไรได้นะครับ ก็คือเมื่อเรายืนอยู่บน land นะครับ skill AOE ทั้งหลายหรือ skill ลงพื้นทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็น Puma Warp Safety ต่างๆ นานาเนี่ย มันจะใช้ไม่ได้ผลกับบน land นะครับ หรือว่าจะเป็น skill Meteor Storm Gust Lord อะไรต่างๆนะครับ ที่เป็น skill ลงพื้น และ skill AOE นะครับ ใช้ไม่ได้ ยกเว้นการโจมตีกายภาพที่เป็นระยะไกลนะครับ อย่าง Arrow Shower อะไรอย่างนี้ทำได้ มันจะลบแค่เวทมนต์เฉยๆนะครับ ไม่สามารถลบล้างกายภาพได้ แล้วก็กิมมิคอีกอย่างหนึ่งของ skill นี้คือ ขอบ land เนี่ยเรายืนไม่ได้เด็ดขาดเลยนะครับ เพราะว่าอย่างสมมุติอีกิลสาด skill Storm Gust มา ถ้าเรายืนอยู่ตรงนี้ เรารับจบแต่เพียงผู้เดียวเลยครับ เราต้องมายืนแค่นี้ เพราะว่าไอ้ skill เนี้ยมันเหมือนเป็นแค่ area เฉยๆครับ ว่าข้างในเนี่ยเป็น land หรือมันเป็น bug หรือไม่รู้เหมือนกันเอามาทำไมเนี่ย โอเค skill land ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เอาไว้กัน skill เวทมนต์ AOE กับลงพื้น ส่วน skill ต่อมาที่จะใช้กันบ่อยๆเลยก็คือ Volcano กับ Deluxe สมมุติเราอยากจะไปตัด land หรือว่าคนสั่ง land คนสั่ง war อยากจะให้เราเอา land ออกนะครับ เราแค่ไล่แล้ว land ก็จะหายไปกลายเป็น skill พื้นที่นี้แทน ก็แล้วแต่ความชอบเลยครับว่า อยากจะใช้ 3 skill เนี่ยในสถานการณ์ไหน แล้วก็ skill Dispel Dispel ก็คือล้าง buff ทั้งหมดของศัตรูนะครับ เมื่อเรากดใส่ใครก็คนนั้นก็จะโดน dis ไปนะครับ เดี๋ยวผมใช้ให้ดู ยาลงยาเร่งอะไรหายหมดนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ Spell Breaker Spell Breaker คือ skill ที่เมื่ออีกฝ่ายไล่อะไรสักอย่างที่มันมีหลอดที่มีหลอดทุกอย่างเลย เราจะไปกด Spell Breaker ใส่เขานะครับ แล้วก็จะทำให้เขาเนี่ยหยุดชะงักลงไล่เวทไม่ออกมันคือการขัดไล่นั่นเองนะครับ มีอะไรอีก Cast Cancel skill นี้ก็ใช้ตามสถานการณ์ครับ อย่างสมมุติเรากำลังจะไล่ land แล้วคนสั่งกิลบอกว่าไม่เอา land ก็ยกเลิกไปประมาณนี้ครับ หรือว่าเราไป land ทับกับใครแล้วเราคิดว่าให้เขา land ดีกว่าหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็ cancel ไปประมาณนี้ครับ ใช้ได้กับทุก skill นะครับสำหรับตัวเองนะ แล้วก็ Magic Rod ก็คือเวลาใครเวทมนต์เวทใส่เรามาเป็นเป้าเดี่ยว อย่างจู อย่าง Firebolt อย่างอะไรอย่างเงี้ยครับ พอเรากดไปปุ๊บเนี่ย มันจะดูด SP มาให้เรานะครับ แล้วก็ เราจะไม่โดน damage จากเวทนั้น ใช่ มีอะไรอีกอะ free cast free cast ก็จะทำให้เวลาเราไล่เวทเนี่ยเดินได้ ประมาณนี้นะครับ อ่ะ อย่างสมมุติ safety เรากด safety ปุ๊บ เราใช้บน land ไม่ได้เห็นไหม เราเสีย gem ไหม ไม่เสีย gem ถ้า skill ไม่ออกผล เราจะไม่เสีย gem นะครับ เออ ประมาณนี้ ประมาณนี้ มีอะไรอีกไหมอะ skill Heaven Dive ก็เอาไว้ขุด ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วมั้ง หลักๆก็ประมาณนี้แหละครับ คือผมก็ไม่รู้ว่ามันทำของแบบนี้มันถูกหรือเปล่าอะแต่ผมแค่อยากเล่นแบบเนี้ย ผมเป็นสายอินดี้อยู่แล้วอะถ้าใครอยากจะบิวถึกก็บิวได้เลยนะครับ มันแล้วแต่ด้วยแหละว่าเราเล่น Sage position ไหนนะครับ อย่างถ้าเล่น Sage dis ก็ต้องการความคล่องตัว ความถึก ความอะไรหน่อย ส่วนคนที่เล่น Sage land เป็นหลักอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็อาจจะบิวเป็นไล่ไว แล้วก็ถึกพอประมาณนะครับ เพราะว่า position Sage land อะคือมันไม่ต้องไป dis ใครอยู่แล้วอะมันแค่อยู่ในดง อย่างสมมติดงเราอยู่อย่างงี้ กิลอยู่อย่างงี้ เราก็แค่ land ปุ๊บ เราก็ไปซ่อน ไปซ่อน ไปซ่อน เขามาตัด land แล้วก็ land ทับ ให้เป็นหน้าที่คนอื่นในการเคลียร์ Sage ที่เข้ามาตัด land ไป เรามีหน้าที่ land นะครับ ก็ประมาณนี้ประมาณนี้ หรือว่าจะเสกเข้าไปตัด land มันก็ทำของคล้ายๆกันอะคล้ายๆกับเสก dis อะครับ คือมันแล้วแต่ความชอบของบุคคลเลยว่าจะไปสายไหนอะไรยังไงครับ และที่สำคัญคือขึ้นอยู่กับตังค์นะครับ ตังค์ถึงก็ทำอะไรได้หมดแหละครับ <laughs> โอเคสำหรับคลิปในวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ผมก็งงอยู่เหมือนกันว่าผมมาถึงจุดนี้ได้ยังไง ตอนแรกเล่นแค่วิสาตอกต่อยนะครับ เดินไปเดินมาฟาร์มอยู่กุ้งแดง แล้วอยู่ๆผมมาเป็น Sage ที่มีปีกฟิกได้ยังไง Why เพราะอะไร ช่วยบอกผมที โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วย ก็ถ้าเกิดว่าเจอกิมมิคหรือว่าเป็นเกร็ดความรู้หรือข้อมูลที่แบบเห็นกันเป็นประจำแต่ว่าคนไม่ได้หยิบยกมาคิดถึงอะไรอย่างเงี้ย ผมก็จะเอามาแชร์ให้เพื่อนๆได้ฟังกันแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อน สวัสดีครับ